พร้อมวันนี้เลยบินเลย
สวยหน้าเหมือนอูฐแล้วเนี่ย หน้าเหมือนอูฐแล้วว่ะล่าสุดอ่ะ
แม่หน้าเหมือนกระต่ายเนาะช่วงเนี้
เออ
เออ
ยเออ
ไปอ่ะโอเคสามเสร็จแล้วไปกินต่อเอ้ยยัง อ่ะอ่ะ ไป อ่ะนลินอัปเดตกันหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับการเตรียมตัวของเรา
ก็กินยาแก้แพ้ไปก็อึนอยู่เหมือนกันค่ะช่วงนี้เราเล่นเราเล่นก็ หนักหนักหน่วงค่ะหนักหน่วงเพราะว่า
อืม
คาดหวังว่าอยากจะเอามงกลับมาให้คนไทยแล้วก็กดดันพูดเลยว่ากดดันแต่ก็จะเปลี่ยนแรงกดดันอะเป็น
อืม
energy เนาะแล้วก็ทำให้เราแบบว่าพัฒนาในในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่ล่าสุดคลิปที่ปล่อยออกมาชุดว่ายน้ำนี่คือแบบแฟนนางงามนี่คือแบบโอ้โห
อืม ลินคิดว่ายังเบาไปด้วยซ้ำนะ
นี่ยังเบาอีกใช่ไหม
อ่า
อะไรเบาๆจ้ะ
เออ
แล้วอยาก
คือคือแฟนนางงามบอกว่านี่มงลงหัวแล้วนะแค่ปล่อยชุดว่าย้น้ำออกมาเนี่ย
โอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
มันจะสร้างความกดดันให้เราปะเพราะว่า
เออใช่
กดดันสิคะกดดันมากด้วยแล้วก็ คืออย่างที่บอกว่ากดดันแล้วก็คิดว่ามันเป็นไปได้แล้วก็เราก็ไปครั้งเนี้ยคืออยากจะเอามงมาให้ได้แน่นอนอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นปีของคนไทยเนาะคุยกับแอนโทเนียอยู่เลยว่าปีเนี้ยคือแบบเมืองไทยประเทศไทยดุเดือดมาก
อืม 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 อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มงกลับมาให้คนไทยได้แบบสังสรรค์ได้ happy อะไรอย่างเงี้ยจากที่ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆเนาะต้องข่าวทั่วโลกกันตอนเนี้ยมันแบบ
อืม ค่ะ
หดหู่กันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมในส่วนของเรื่อง lookbook ล่ะการเตรียมตัวของเราไม่ว่าจะเป็นชุด อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นไงบ้าง
ค่ะราบรื่นดีค่ะแล้วก็สนุกกับการแต่งตัวอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมก็ค่อนข้างที่จะชอบในการที่จะเตรียมจัดเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพลิดเพลินกับการเตรียมของเขาไป
อ่า อืม ในประเทศไทยชุดราตรียังหลักล้านไป
ไม่ไม่
<laughs> ต่างประเทศเราจะเกินนั้นไหม
ไม่ไม่ถึงหลักล้านแต่แน่นอนว่าที่จะเอาไปอียิปต์รอบนี้ก็คือเป็นดีไซเนอร์ไทยหมดเลย ใช่ทั้งชุดราตรีทั้งชุดเอ่อเก็บตัวนะคะใช่มีผ้าไทยไปด้วย
อืม อืม พี่พี่ prelim กับ final เราใช้ชุดเดียวกันไหมหรือว่ามีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแน่นอน
มีเปลี่ยนค่ะมีเปลี่ยนมีเปลี่ยน
อืม เออแล้วยังไงในส่วนของอื่นๆล่ะการดูแลรูปร่างเพราะหลายคนก็แบบว่าเราหุ่นนั่นคือตั้งแต่รับตำแหน่งมาจนถึงตอนนี้หุ่นยังไม่มีแบบเปลี่ยนเลย
โอ้ยลินไม่มีเวลากินข้าวมากกว่าแล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยลินรู้สึกว่ามันมันเริ่มเหี่ยวแล้วตอนเนี้ย
เออ
แล้วก็จะพยายามหาเวลาออกกำลังกายให้มากขึ้นกลับไปบ้านอย่างเงี้ยสามสี่ทุ่มก็พยายามแบบออกกำลังกายตาม YouTube ยี่สิบสามสิบนาทีก็ยังโอเค
อืม อ่ะและต่อไปไหนๆก็คุยกันมาขนาดนี้แล้วต้องแสดงความยินดีด้วย
ใช่ นี่ไงที่ยืนเกรงอยู่ตอนเนี้ยเพราะว่าเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
<laughs> เออ <laughs> อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยกับการที่เดี๋ยวจะต้องมีการประกาศเนาะ
ค่ะก็
เลื่อนตำแหน่งขึ้นมา
หรอเออโอเคอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรจะบอกว่าแบบ
เหรอ
ไม่ดีใจรู้สึกว่าไม่เป็นเกียรติมันก็ไม่ใช่เพราะว่า
อืม อืม
รองอันดับหนึ่งเป็นอะไรที่ Miss Universe ด้วยเนาะมันมีอะไรที่แบบว่าเป็นมีเกียรติมากๆแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกว่าความภาคภูมิใจมันจบที่รองอันดับสามไปแล้ว
อืม อืม อืม
อืมอดีตรองหนึ่งรองสองก็เป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อน
อืม
ก็ถือว่าเราได้เลื่อนตำแหน่งมาแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดทั้งดีใจแล้วก็รู้สึกแบบอืมมันมันมันสองแง่สองง่ามนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่อะไรจะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลินก็ยังเป็นนลินคนเดิมแล้วก็ขอบคุณสำหรับแบบทุกโอกาสที่เข้ามา
อืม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  อืม และสำหรับความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเราล่ะกับคนที่สละตำแหน่งไปอะไรอย่างเงี้ย
ลินดีดี เพื่อนพี่ใช่ค่ะสนิทกันคุยกันทุกวันเหมือนเดิม
อืม อืม ก็คือถ้าเกิดมีโอกาสก็ยังสามารถร่วมงานได้นัดจอยกันหลังจากนี้ได้
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วใช่ลินรู้สึกว่าทุกคนที่มันเป็นสัญญาเนาะเซ็นเซ็นหรือไม่เซ็นอย่างน้อยแล้วเนี่ยเรายังอ่าการเดินทางในสายสายวงการนี้ยังไงเราก็ต้องเจอกันแล้วลินรู้สึกว่าเพื่อนๆพี่ๆของลินเป็น
อืม อืม
professional พอใช่
อืม แว็บแรกที่เรารู้เรื่องว่าจะไม่มีการเซ็นสัญญาของรองอะเนาะ เราได้มีการ direct ไปหากันไหม เพราะว่าเอาจริงๆอยู่ในกองเราก็ค่อนข้างสนิทโดยเฉพาะกับเจสซี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ๆคือมีการคุยแต่ว่าจะไม่ถามแบบตรงไปตรงมาเขาอยากเล่าเขาก็เล่าลินจะไม่ละลาบละล้วงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เกียรติการตัดสินใจว่าเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องสารทุกข์สุขดิบอย่างอื่นดีกว่าเรื่องการตัดสินใจเรื่องนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขาของทีมเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างคือตอนนี้ทุกคนโอเคหมด
อืม อืม เออ อืม อืม อ่า
ใช่
ตัวตัวเราเองเราก็เคารพในการตัดสินใจของเพื่อนด้วยเหมือนกัน
ใช่ๆ ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้มาถึงเพื่อนอีกคนนึงคนสำคัญแอนโทเนียที่ผ่านมาดราม่านางโดนดักมาก
จริงเหรอ
เออ เป็นยังไง
จริงเหรอนี่คือแบบว่าแอนโดนประจำ never enough สำหรับแอนที่ทำให้แอนร้องไห้ได้ก็คืออย่าบอกว่าแอนเขาทำเต็มที่ทุกๆวันให้กำลังใจเขาเหอะหรือจะมีการแนะนำก็คือแนะนำดีๆมีทางออกให้เขาเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าติอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเวลาคนรับเยอะๆอ่ะเขากดดันอ่ะเราก็ต้องเข้าใจด้วยเขาแบกคนไทยทั้งประเทศนะคะ
เออ อืม อืม อืม
เวลาเขาทำอะไรผิดเขาทำอะไรพลาดคือไม่ใช่แค่แอนโทเนียคือคนไทยเพราะฉะนั้นอ่ะการทำตัวการฝึกฝนเขาทุกวันเนี้ยเขาเขาเข้มข้นมากพอแล้วให้กำลังใจเขาเถอะใช่
อ่า อืม แล้วส่วนตัวแอนมีการทักหาน้องบ้างไหม เพราะว่าเอาจริงๆ
คุยคุยทุกวัน
แอนเจอดราม่าหลายเรื่องมาก คือแบบขยับตัวนิดนึงก็เป็นดราม่า
แอน
ไม่ออกงานก็เป็นดราม่า แม้แต่ตำแหน่งลูกหลานโคราชก็ยังเป็นดราม่า
แอนเข้มแข็งขึ้นนะที่ลินรู้สึกแอนเข้มแข็งขึ้นแล้วก็โฟกัสดีขึ้นตอนนี้เพราะว่าเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาไปถึงฝั่งฝันแล้วว่าคนไทยยังไงก็รักเขาอยู่ดีลินก็บอกให้มองข้ามไปมันก็เหมือนกับการที่แบบว่ามีครอบครัวอยู่ในครอบครัวมีลูกมีหลานก็มีแบบบ่นมีอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วเขาอ่ะก็รักเราถ้าทุกคนรู้ว่าแอนเป็นยังไงอ่ะก็รักแอนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ อืม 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 อ่าวกกลับเข้าเรื่องตัวเราบ้าง ทิ้งท้ายสักนิดนึง จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอะไรยังไงเมื่อไหร่กับการเลื่อนตำแหน่งของเรา
ทางแม่ปุ้ยน่าจะเอิ่มจัดเป็นวันจันทร์ไหมลินก็ไม่แน่ใจไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า อืม แล้วในส่วนของเราการเดินทางที่ต้องออกไปประกวดที่ต่างประเทศจะเมื่อไหร่อะไรยังไงเอ่ย
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาค่ะเดี๋ยวเรียนแจ้งเวลาอีกทีหนึ่ง
ต่อจากแอนเลย
ยี่สิบเอ้ย
เอายี่สิบพฤศจิหรือตุลา
เออ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิ
พฤศจิอ่า <laughs> นี่ก็ตกใจด้วย
หนูตกใจเลยนะ
เออ
ค่ะใช่
ก็คือเดี๋ยวจะเตรียมตัวยังไงก็จะแจ้ง
ใช่แล้วใช่แล้วยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ไปส่งกันได้
ใช่แล้วไปส่งกันเยอะๆ
อืม
หลังจากพี่แอนมงแล้วก็มาให้กำลังใจหนูเยอะ
เออ นี่การันตีมงสามแล้วนะเขาบอกว่าพี่แอนมงแล้วนะเออ
ๆอ่ะแน่นอนแน่นอนเขาเข้าไปอยู่ในกองหรืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยว เราเชื่อว่าเขามงได้อะแล้วแอนไม่เคยแพ้เราก็เชื่อว่าครั้งนี้แอนก็จะไม่แพ้
อืม อ่ะ ขอกำลังใจแฟนนางงามสำหรับตัวเราก่อน
ค่ะก็ ขอกำลังใจนะคะให้กับพวกเราทีมไทยแลนด์เลยไม่ใช่แค่กับลินคนเดียวแล้วก็ทุกอย่างที่เราทำที่เราฝึกฝนไปก็เพื่อกลับมาให้ทุกคนได้ยิ้มได้มี รอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ